วันนี้เราจะมาดูตู้เก็บเครื่องมือช่างแบบมีลิ้นชักจากแบรนด์ ROCKY นะครับ จะเป็นรุ่น RTP-119T3DC เรามาดูฟังก์ชันและจุดเด่นคุณสมบัติกันนะ ขนาดจะสูง 95 เซนติเมตร กว้าง 67 เซนติเมตร ลึก 45 เซนติเมตร เป็นสีดำแดง ตู้นี้จะเป็นตู้เก็บเครื่องมือช่างติดล้อ แบบมีลิ้นชัก พร้อมมือจับสำหรับเข็น ไปไหนก็ได้สะดวกมากๆเลยครับ ฟังก์ชันก็จะมีชั้นวางของชั้นบน เป็นถาดทำจากพลาสติก ABS ทนต่อการเก็บอะไหล่ที่มีน้ำมันมากๆ เป็นรถเข็นที่มี 3 ลิ้นชัก พร้อมระบบรางลูกปืน รองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมต่อชั้นเลยครับผม ลิ้นชัก 2 ชั้นแรกจะสูง 7.5 เซน ลิ้นชักชั้นที่ 3 จะสูง 10 เซนติเมตร ด้านล่างสุดของรถเข็นเครื่องมือช่างจะเป็นประตูบานเปิดสูง 35 เซนจำนวน 1 บานนะครับ มีมือจับรถเข็นสีดำตัดกับตัวรถเข็นสีแดงสีสันสวยงามมากๆโอ้น่าหลงใหลมากๆครับเราจะมาดูล้อลาก แล้วก็มีระบบเบรกที่เราต้องการแบบได้เลยครับ เจ๋งมากๆ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถทัก inbox ได้ที่ Line @Factory9001 ที่อยู่ด้านหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าอื่นๆได้ที่ Facebook Factory9001 ศูนย์รวมอุตสาหกรรมครบวงจร เราจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆของเรานะ ครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปรู้จักสินค้าตัวไหน ก็ฝากติดตามช่อง Factory 9001 ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ